โอ้โห ปาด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 พี่น้องเลย โอ้โหพี่น้องเอ้ยนะครับ ฟังนี่พี่น้องเอ้ยนะครับผู้คนนะฮะปาด หลายขนาดไหนพี่น้องเอ้ย เป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นเทื่อแรกที่บาวโบได้มา เก้ามือเก้าขึ้นเลยทีเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บาวโบก็ถือว่าเริ่มจะย่างเข้าไปในงานแล้ว งานเกษตรแฟร์นะจัดขึ้นอยู่ที่สถานที่มหาวิทยาลัยเนาะพี่น้องเนาะเกษตร บางเขนนั่นเอง ก็จะเป็นร้านค้า โอ้โห พี่น้องเอ๋ย อ่ะ เกษตรชวนชิมเนาะพี่น้องเนาะ อร่อยชวนแชร์ โอ้พี่น้องเอ๋ย จุดนี้เลยครับคือจุดถ่ายรูป คือสิบอกกันเลยว่าพี่น้องเอ๋ยนะฮะประเทศไทยนะฮะจัดงานอีหยังก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นที่ฮือฮานะ เป็นที่น่าสนใจ เมื่อเข้ามาด้านในจักหน่อยตรงสระน้ำบ่าวหมกก็จะเห็น อ่าเป็นบ่อน้ำเนาะพี่น้องเนาะเป็นบึงน้ำสระน้ำ โอ้พี่น้องเอ้ยคนหลายขนาดเลยเนาะ อ่าตามสายตาที่เราเห็นตอนนี้ก็ถือว่าเห็นร้านค้านะพี่น้องนะร้านค้าที่เพิ่นขาย ขายอาหารนะ ฝั่งนี้ก็จะมีให้ชิม เป็นเอ่อลูกชิ้นปลาหมึกนะ โอ้ ที่จริงแล้วบ่าวก็อยากเห็น สินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์นี่คือมะขามดอง มะขามดองแช่อิ่ม ฝั่งนี้ก็จะเป็นขนมบ้าบิ่นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้อันนี้ลูกอีหยังเนาะนี่ มะมะเกี้ยงบ่ งานเกษตรแฟร์ประจำปีสองห้าหกเจ็ดพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็จะเป็นแผนผังเนาะพี่น้องเนาะเพื่อแผนที่ภายในงาน ริมบ่อน้ำเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัย จากฝั่งด้านขวาที่บาวโบย่างมาเด้พี่น้องเนี่ย เดี๋ยวบาวโบจะย่างไปฝั่งนู้น โอ้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นธงไตรรงค์นะฮะ ขนลุกเลยครับเมื่อเห็นธงไตรรงค์ของไทย บ่าวบ่เคยคิดคดทรยศเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้โหฝั่งนี้เลยพี่น้องเอ้ย ว้าว รถไฟฟ้าแล่นผ่าน ตอนนี้ก็ถือว่าบาวโบอยากโฟกัสอีกสิ่งหนึ่งให้พี่น้องเห็นเนี่ย เห็นถุงขยะบ่พี่น้อง เนี่ยทุกคนเพิ่นก็ต่างเอา ต่างถือแบบว่า ถุงพลาสติกเนาะ แล้วก็ขยะนะฮะ และสิ่งที่ประทับใจอีกอย่างหนึ่งคือ บ่มีขยะบนท้องถนนให้รกหูรกตาเลยพี่น้องเอ้ยบนทางย่าง นี่เลยครับ บ่มีได้พี่น้องเอ้ย โอ้โหฝั่งด้านนี้คนหลายขนาดเลย คือบาโบจะย่างไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะพี่น้องฝั่งนู้นเนาะ ว้าว นี่เลยพี่น้องเอ้ยนะฝรั่งก็ให้ความสนใจ เดี๋ยวบาโบจะย่างไปฝั่งนี้ก็แล้วกัน คือตอนนี้ก็ ยังเห็นแต่ ร้านค้านะ ร้านค้า ที่เพิ่นขายของกินเนาะ ยังบ่ทันเห็น คือเก่าเด้พี่น้องเอ้ย เอ้าลองย่างเข้าไปเบิ่งด้านในซะก่อน โอ้โหฝั่งนี้ก็จะเป็นขนม จะเป็นขนมไทย เป็นขนมไทยนะฝั่งนี้เป็นขนมไทย โอ้โห ปาดพี่น้องปาดปาดปาด คือสงสัยนะพี่น้องมื้อนี้ที่ว่าคนหลายนี่เพิ่นอาจจะ เข้ามาเดิน ซื้อแนวกินเนาะพี่น้องเนาะชิมแนวกินที่เห็นอยู่ตอนนี้ โอ้โห ปาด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 พี่น้องเอ้ย บาโบเองจะย่างไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ คือก็สิมีโซนนะโซนที่เพิ่นจัดเป็นโต๊ะให้นั่งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ก็เชิญชวนเนาะพี่น้องเนาะมาบวกกับเชิญชวนอ่า FC ทุกท่านนะเข้ามาเที่ยวงานเนาะพี่น้องนะ และก็ แรงงานลาวเราที่เฮ็ดงานในเมืองไทยเด้พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวลง
อ่า ช่วงวันหยุดเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าวันเลิกงานยามแลงๆก็เชิญชวนให้มา อ่าเที่ยวงานเกษตรแฟร์เนาะพี่น้องเนาะอยู่ที่ มหาวิทยาลัยเกษตรเนาะพี่น้องเนาะบางเขน ก็ถือว่าประชาสัมพันธ์ให้ FC
หกถังเลย
ได้มาเที่ยวงานนะท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็เป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งเด้พี่น้องเอ้ยนะฮะเป็นเส้นทางรถอ่า รถเมล์แล่นผ่านเนาะพี่น้องเนาะนี่เลย เอา อันนี้คือฝั่งเขาอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วไม่ไม่ข้ามไปตรงนู้นก่อนได้ไหม
โอ้โห นี่เลยครับเป็นคอนเซปต์นะฮะ ตลาดสะพานพุทธเนาะพี่น้องเนาะโอ้โห อันนี้ก็จะเป็นตลาดน้ำนะฮะตลาดน้ำเกษตรเนาะพี่น้องเนาะ คือส่วนตัวนะพี่น้องนะก็ถือว่าประเทศไทยเพิ่นจัดงานอีหยังนะเพิ่นบ่ย้านขาดทุนเด้เพราะว่า จัดงานไปแล้วนะฮะจะมีนักท่องเที่ยวหรือว่าผู้คนให้ความสนใจนะพี่น้องนะ หลายเนาะพี่น้องเนาะ เป็นการตอบรับอย่างดีเลยโซนนี้ก็จะเป็น ท่าน้ำ สตรีทฟู้ดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห สวัสดีทักทายทุกท่านอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเอ้ย บาโบแห่งงานลาวนะฮะช่วงวันหยุดก็อาศัยมาตะล่อนตะล่อนนะ ท่องเที่ยวเปิดหูเปิดตา กับอ่า งานต่างๆของเมืองไทยนะฮะต่อจากนี้ก็จะมีตรุษจีนเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่สองเด้พี่น้องวันที่สองของเดือนแห่งความรักเนาะพี่น้องเนาะเดือนแห่งความรักเดือนกุมภานั่นเอง โอ้ฟังนี่มันอีหยังไปเบิ่งซะก่อน เป็นที่น่าสนใจของวัยรุ่นเนาะพี่น้องเนาะ อันจะเป็นเยลลี่เยลลี่เยลลี่เบ้านะเยลลี่น้ำเบ้า โอ้ หน้าตาเยลลี่ โอ้ โอ้โห โถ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 พี่น้องเอ้ย หลายคักหลายแน่ โอ้โห นะฮะแต่ละงานก็สิเป็นที่จับต้องน่าสนใจเนี่ยฮะ งานนี้ก็จะเป็นวัยรุ่นนะฮะวัยรุ่นหลายขนาดเลยตอนนี้ หลายหลายนะคนหลายหลายเด้ โอ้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 นะ <laughs> นอกจากงานนะฮะงาน ที่เพิ่นจัดขายอาหารแล้วก็ อ่า เป็นทางเดินเพิ่นก็สิมีงานคืนสู่เหย้าของอาจจะเป็นศิษย์เก่านะพี่น้องครับฝั่งนั้น ฝั่งนี้โอ้โห อ๋อโธ่ ฝั่งนี้อีกพี่น้องเอ๋ยยาวไปตลอดเลย โอ้โห อ๋อโถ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  เอาเดี๋ยวบาบูจะไปเบิ่งด้านนู้นว่ามีอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนะฮะ โซนสี่เนาะพี่น้องเนาะนะฮะเทคโนโลยี ก้าวไกลเนาะพี่น้อง โอ้โห
มาทำไมเหนื่อย ใช่ใช่ใช่ขาแบบ ไม่ไหวแล้วอ่ะเออ
คืออยากจะบอกว่าหลายคักอีหลีพี่น้องเอ้ย โอ้โหพี่น้องเอ้ยจากฝั่ง ที่บาวบูย่างมาเนาะพี่น้องเนาะโอ้โห หลายคักอีหลี มาฝั่งนี้พี่น้องเอ้ยเทคโนโลยีก้าวไกล โอ้โหจะเห็นขายผักแล้วตอนนี้ โอ้โหเดี๋ยวลองย่างเข้าไปเบื้องด้านในก่อนพี่น้องเอ้ยว่าจะมีอีหยังที่ เป็นน่าตื่นตาเนี่ยนะเพราะว่านอกจากการขายของหรือว่าขายของกินแล้วที่มีหยังที่เป็น อ่าสิ่งที่น่าตื่นเต้นเอาฝั่งนี้เป็นขายรองเท้าเนี่ย สิบคู่หนึ่งร้อยบาท ฝั่งนี้ก็จะเป็นขายอาหารกระป๋องนะฮะ แล้วขายเครื่องมือนะฮะ อ๋อฝั่งนี้น่าสนใจน่าสนใจ ขายเครื่องมือทำการเกษตรเนาะพี่น้องเนาะเครื่องทุ่นแรง ว้าว ว้าว อันนี้ก็จะโอ้โห มันอิหยังคือหัวใหญ่แท้เนาะพี่น้องเอ้ย มันสำปะหลังว่าซั่นอายุสองปี ใหญ่ปานนี้บ่โอ้ ตอนนี้ที่บ่าวโบ้ย่างมาเกือบ เอ่อ เกือบโดนเติบแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะก็สิมีแต่ จุดที่เพิ่นขายเนาะพี่น้องเนาะขายสินค้า ขายอาหาร โอ้โห บอกเลยว่าคนหลายอีหลีพี่น้องเอ๋ยหลายคักอีหลี นี่แหละประเทศไทย ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบๆทุ่มหนึ่งแล้ว โอ้โหคนหลายครับพี่น้องเอ๋ย วันนี้ก็เป็นวันแรกของงานนะฮะงานงานเกษตรแฟร์ที่มหาวิทยาลัยเกษตรนะฮะบางเขนนะครับผู้ชมครับ การเดินทางของบาโบนะนะฮะถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่สะดวกเนาะพี่น้องเนาะสะดวกสำหรับการเดินทางนะฮะด้วยรถไฟฟ้าสายสีเขียว บี ที เอส เนาะ ก็มาลงที่สถานี อ่า มหาวิทยาลัยเกษตรเนาะพี่น้องเนาะบางเขน ว้าว องค์อีหยังเนาะพี่น้องเนาะ จากซ้ายมือไปฝั่งขวามือได้พี่น้องบาวโบกับบ่ฮู้เด้อแต่ว่า เคารพเพิ่นเนาะยกมือไหว้สาธุสาธุ คือวันนี้บาวโบเองก็ถือว่าอยากจะมาประชาสัมพันธ์เนาะพี่น้องเนาะ นี่คือระเบียบของคนไทยนะเพิ่นจะนั่งกินแล้วเพิ่นก็จะเก็บขยะกลับไปนำเด้ ถุงพลาสติกเนาะที่เพิ่นพกมา นี่แหละคือจิตสำนึกของคนไทยเป็นระเบียบได้พี่น้องเอ้ย บ่วุ่นวาย โอ้โหคนอย่างหลายเลย นี่คือการแสดงออกของเด็กไทยนะฮะ นี่ บาโบเองก็ถือว่าประชาสัมพันธ์เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาประชาสัมพันธ์งานอีกช่องทางหนึ่งสำหรับสิ่งที่ตัวเองจะเฮ็ดได้เด้อพี่น้องเด้อนะฮะ สำหรับ FC ท่านใดอยากจะมาเที่ยวนะฮะเดินชมงานก็มาได้เนาะพี่น้องเนาะงานจะมีถึงวันที่สิบนะฮะเริ่มตั้งแต่สิบโมงเช้าฮอดสี่ทุ่มเนาะพี่น้องเนาะ เชิญชวนพี่น้องแรงงานลาวเฮานำแน่นะฮะว่างเว้นจากงานนะฮะวันหยุดก็มาเที่ยวได้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห บาโบเองก็ถือว่าอยากจะประชาสัมพันธ์เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะแนะนำที่ตัวเองมีผู้ติดตามนะหลักหมื่น สำหรับคลิปนี้มื้อนี้บาโบเองก็ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปแล้วนะฮะก่อนจากอย่าลืมกดไลค์นะเป็นกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนพี่น้องเลย เพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของบาโบด้วยพี่น้อง สนับสนุนบาโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันสำหรับคลิปนี้มื้อนี้สำบายดีพี่น้องสวัสดีครับ